ค่ะพี่กันคะวันนี้ที่พาพ่อแล้วก็น้องมาเป็นเรื่องอะไรอะคะ
ครับเอ่อเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนก่อนมีน้องสิบสี่นะครับทักมาหาผมน้องสิบสี่ทักมาเองนะครับบอกว่าลุงกันช่วยผมหน่อยครับนะน้องเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับน้องเขาบอกว่าน้องเนี่ยเขาถูกไฟคลอก นะครับถูกไฟคลอกก็ส่งภาพมาให้ผมดูผมก็โอ้โหตกใจนะเป็นค่อนข้างเยอะเยอะเลยนะครับไม่ใช่ค่อนข้างเยอะนะแขนฝั่งขวาเนี่ยถูกไฟเนี่ยคลอกนะครับเนื้อตรงนี้นี่คือแบบ โอ้โห ปูดบวมขึ้นมาบวมแบบมากแล้วก็ตรงนี้เป็นรอยไหม้แล้วก็ไหม้ที่หน้าไหม้ที่ลำตัวนะครับนะแล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่โดนด้วยซึ่งน้องเล่าเหตุการณ์ให้ผมฟังนะครับว่าวันนั้นเนี่ยทางคุณครูนะครับเหมือนมีกิจกรรมนะ เป็นคล้ายๆกิจกรรมของโรงเรียนเป็นกิจกรรมของโรงเรียนแล้วกันนะแล้วก็มีหมุดนะครับหมุดหมุดปักโต๊ะเนี่ยมันสกปรกนะก็เลยให้เอาแอลกอฮอล์เนี่ยมาล้างหมุดน้องก็ครูก็ตั้งให้ตั้งวงนะก็ล้างกันล้างล้างมีแอลกอฮอล์มาล้างเป็นอ่าเป็นแกลลอนพอล้างปุ๊บนั่งเล่นกันอยู่มีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยอุตริเอาไฟแช็กขึ้นมาเล่น พอจุดกันปุ๊บ คราวนี้แอลกอฮอล์มันบึ้มเลย นะคราวนี้ก็โดนทั้งตัวน้องโดนทั้งตัวเพื่อนแต่ในส่วนของน้องอ่ะ ไม่มีครูเข้ามาช่วย ต้องลงไปกลิ้งกับพื้นแล้วก็ เพื่อนเนี่ยช่วยถอดเสื้อในส่วนของเพื่อนอีกคนนึงครูเข้าไปช่วยแต่น้องเขาวิ่ง ก็เลยยิ่งเป็นสาหัส นะครับหลังจากเกิดเรื่องนะครับนะทางโรงเรียนทาง ครูนะครับแล้วก็นักเรียนเนี่ยรวมเงินกันมาและทางคู่กรณีเนี่ยนะนะพยายามหาเงินมาให้แต่รวมกันเนี่ยได้ประมาณ สามหมื่น กว่าบาท นะครับซึ่ง ซึ่งมันไม่พอกับ การรักษานะครับนะซึ่งตอนนี้น้องก็ยังต้องรักษาอยู่เลยแผลเมื่อกี้เปิดให้ผมดูยังปริอยู่เลยแล้วน้องก็บอกว่าทุกครั้งที่ล้างแผลเนี่ย ทรมานมากมันทรมานเพราะอะไร น้องต้องถูกขูดเนื้อที่เสียขูดสดๆออกนะครับนะแล้วมันทรมานมากน้องบอกเจ็บปวดมากน้องอยู่โรงพยาบาลเนี่ยมีนอนสองเดือนรอบหนึ่งเนื้อนอนหนึ่งเดือนรอบหนึ่งนะครับซึ่งมีแผลติดเชื้อด้วยใช่ไหมพ่อนะคือน้องรอดชีวิตมาได้นี่ถือว่าโชคดีมากนะครับนะดีไม่แบบติดเชื้อรุนแรงเชื้อเข้ากระแสเลือดนะครับคือตอนเนี้ยนะอ่าก็ยังต้องรักษาอยู่แต่ล่าสุดเนี่ยเหมือนทางครอบครัวของน้องเนี่ยไปคุยกับทางโรงเรียนนะครับนะก็มีกรรมการนะครับมีทางท่านผอ.นะครับคุยกัน คือ เขาทางครอบครัวเนี่ยเขาก็อยากจะได้เงินเยียวยาเพื่อไปหายาดีๆมารักษาให้น้องนะครับคือตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ ก็ลักษณะตามมีตามเกิดระดับหนึ่งเอาน้ำมันมะกอกมาทาแผลเอง นะครับคือจริงๆอ่ะน้องเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นเลยนะก็เหมือนก็เป็นผู้เสียหายโดยตรงอ่ะ นะครับเขาก็อยากจะได้รับการเยียวยาจากทางโรงเรียนจากทางคู่กรณีแต่ล่าสุดไปคุย กับบอกว่า กรรมการนะครับอันนี้ทางพ่อเล่าให้ฟังบอกว่าอยากได้ ก็ไปฟ้องเอาอยากได้เงินมากกว่านี้ก็ไปฟ้องเอาซึ่ง เฮ้ยเรื่องมันเกิดในโรงเรียนนะครับนะเราจะมาปัดความรับผิดชอบเนี่ย มันก็คงจะลำบากนะครับนะมันก็คงจะลำบากแต่อย่างนี้ ผมก็มองมุมที่เข้าใจโรงเรียนนะโรงเรียนอาจจะเป็นโรงเรียนที่โรงเรียนมีขนาดเล็ก งบประมาณน้อยนะครับอาจจะ ไม่มีไม่มีทุนทรัพย์พอที่จะ support นะแต่อย่างนี้พอมันเกิดเรื่องขึ้นแล้วเราจะ บอกว่าอยากได้มากกว่านี้ไปฟ้องเอา สำหรับผมมันเหมือนเป็นการปรับความรับผิดชอบปัดความรับผิดชอบไหมอันนี้ตั้งคำถามนะครับนะคือวันนี้ก็เลยพาน้องเนี่ยเขามาที่กระทรวง นะครับเพื่อให้ทางกระทรวงผู้หลักผู้ใหญ่ในกระทรวงเนี่ยให้ความช่วยเหลือนะครับอย่างน้อยถ้าโรงเรียนไม่มี ทุนทรัพย์ทางกระทรวงล่ะจะพอมีความช่วยเหลืออย่างไรได้บ้างนะครับอย่างเมื่อกี้ผมเดินเนี่ยไปอยู่ด้านหน้าเนี่ยเนี่ยอยู่ด้านหน้านะครับมีศูนย์อาชีวะ น่ารักมากผอ.ศูนย์เนี่ยเขาเคยทำงานกับผมเขาก็ถามว่าน้องเกิดอะไรขึ้นซึ่งตอนนี้น้องอยู่ม สาม จะจะย้ายโรงเรียนเขาก็ยังเนี่ยเนี่ยกระทรวงศึกษาถ้าเป็นยุคอย่างเงี้ยผมชื่นชมเลยนะครับเขายังมาบอกว่าถ้าน้องต้องการได้รับการเยียวยาไปอยู่ในโรงเรียนภายใต้สังกัดของอาชีวะขอให้บอก เขาก็ยินดีให้ความช่วยเหลือ อันนี้ต้องชมถ้าถ้ากระทรวงเดินเข้าหาผู้ที่ลำบากไม่ปล่อยให้เด็กหลุดออกจากการศึกษาเนี่ย ผมว่าอันนี้ต้องชื่นชมนะครับนะและอีกอย่างหนึ่งอ่ะลองมอง กลับกันเนี่ยพอเรื่องมาถึงตรงนี้ทุกคนก็อยากจะช่วยอย่างน้องนั่งกินข้าวที่กระทรวงเนี่ยก็ถามว่ามีอะไรช่วยไหมอยากให้ช่วยอะไรไหมทุกคนเดินเข้าไปหาน้องแต่กลับกันลองมองไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้น กลับไปบอกว่าให้น้องเนี่ย ไปฟ้องเอา อย่างเงี้ยมัน มันความรู้สึกของคนเนี่ยมันก็น่าจะรู้สึกนะเพราะว่าอย่าง ถูกกระทำเอาเราเป็นผู้เสียหายโดยตรงอ่ะไม่ได้มีความเกี่ยวข้อง ทำไมอ่ะฉันต้องไปฟ้องเอาไม่มีคนที่แบบอยากจะยื่นมืออยากจะเร่งเข้ามาช่วยเหลือเยียวยาฉันบ้างเหรอแล้วในส่วนที่น้องอ่ะคุยกับผมเมื่อคืนนะโอ้โหช็อตนี้แบบผมแม่งโคตรซึ้ง นะคือน้องอ่ะ เขาบอกว่าเขาสงสารพ่อ เขาสงสารพ่อเพราะอะไรพ่อไม่ได้มีเงินเยอะ พ่อเป็นภารโรงอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ มาแปดปี ได้เงินเดือนอยู่ แปดพันเจ็ดร้อย นะครับคือ คือพ่อทุกวันนี้ก็ยังไม่แจ้งความอ่ะ เพราะพ่อก็ ก็รักโรงเรียนกลัวครูจะเดือดร้อนกลัวคนนั้นคนนี้จะเดือดร้อนก็คิดว่าโรงเรียนอ่ะจะจะรักษาลูกเขาจนสุดทางจะส่งน้องจนสุดทางอ่ะ นึกออกใช่ไหมครับความรู้สึกมันมันคนมันเหมือนคนละ feel อ่ะตัวพ่อรักโรงเรียนน้องก็เห็นว่าพ่อรักโรงเรียนแต่วันนี้น้องรู้สึกว่าน้องไม่ได้รับความเป็นธรรมอ่ะเหมือนพ่อดีกับโรงเรียนมากพยายามแบบใช้อะไรทำหมดเงินเดือนอยู่แปดพันกว่าบาทเองอะนะแต่วันนี้กลับ เออกลับกลายเป็นว่าน้องเขาก็ต้องออกมาสู้มาหาเงินนะเพื่อที่จะไปรักษาตัวเองนะครับนะก็ยังวันนี้ก็เลยมาขอความช่วยเหลือกับทางผู้หลักผู้ใหญ่ให้ช่วยเมตตานะครับนะคือในส่วนของอ่าสถานที่เรียนใหม่อย่างน้อยถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะขอความเมตตาพูดคุยในเรื่องสถานที่โรงเรียนใหม่หลังจากเนี้ยก็เหมือนเป็นการเยียวยาช่วยเหลือเพื่อไม่ให้เด็กหลุดออกจากการศึกษาเนาะแล้วการเยียวยาล่ะถ้ามีส่วนใดช่วยเหลือได้บ้างถ้าสมมุติสมมุตินะโรงเรียนบอกว่างบน้อยจริงๆหมดแม็กจริงๆไม่ไหวจริงๆทางกระทรวงพอมีส่วนไหนที่ช่วยได้ไหมนะหรือถ้าสมมุติการเดินทางเขามีติดในส่วนของการเดินทางที่มันมีค่าใช้จ่าย ท่าน support พอจะช่วยเหลือเขาได้ยังไงบ้าง แต่ถ้าสมมุติมันไม่ได้จริงๆมันไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว ไม่รู้จะออกทางไหนแล้วนะเดี๋ยวผมนะครับเดี๋ยวผมให้ เอฟ ซี กับผมเนี่ยนะระดมเงินนะครับแล้วหาคนดูแลเงิน นะเพื่อเอาไปรักษา น้องในอนาคตเหมือนที่โนนสังที่ผมเคยทำเหมือนเคสอื่นๆที่เป็นเคสเพลิงไหม้ที่ผมเคยทำนะครับผมก็จะช่วยนะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เรื่องค่ารถค่า ค่ารถค่าเดินทางที่รักษาเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมออกให้พ่อก่อน ห้าพัน นะครับแล้วก็ในส่วนของ การรักษาตอนนี้ผมมีประสานทางโรงพยาบาลนะครับแต่เดี๋ยวรอเขา confirm ก่อนนะก็ตอนนี้น้องมีอาการก็คือยกแขน เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูแผลน้องอ่ะทุกคนก็จะตกใจอ่ะนะครับยกแขนได้แค่ครึ่งเดียวซึ่ง น้องบอกว่าเป็นพังผืดซึ่งผมดูมันก็เป็นพังผืดอยู่ตรงนี้นะคือพอมันเป็นพังผืดใหญ่ๆหนาๆอยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ อ่ายกแขนไม่ได้แล้วก็อนาคตเนี่ยถ้าเป็นแผลนูนเดี๋ยวลองเปิดก็จะเห็นมันจะมีแผลใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆมันจะปี มันจะปีปีแตกปีแตกน้องก็จะทรมานอยู่อย่างเงี้ยปีแตกคนที่เป็นแผลไฟไหม้อะมันจะค่อนข้างทุกข์ทรมานนะปีแตกปีแตกอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็บางคนตึงมากๆลังมากๆก็ต้องไปกรีดเพื่อให้ที่ขยับได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเวลาไหนอะคะพี่กัน
อ่าอยู่ในโรงเรียนครับผ่านมาน่าจะประมาณห้าเดือนนะพ่อนะผ่านมาประมาณห้าเดือน
ที่ไหนอ่ะ เป็นที่ไหนอ่ะ
อ่าจังหวัดสระบุรีครับ
อืม
จากการพูดคุยกับน้องเขาตอนนี้สภาพจิตใจน้องเป็นยังไงบ้างอะคะ
น้องโอเคคือตอนนี้น้องอ่ะ ดีขึ้นมาระดับหนึ่ง สิ่งที่ผมก็คิดว่าน้องแข็งแกร่งนะน้องทักมาหาผมเอง มาขอให้ผมช่วยเรียกร้องความเป็นธรรมให้น้อง นะสงสารพ่ออ่ะ น้องแข็งแกร่งอ่ะเออน้องแข็งแกร่งอ่ะนะครับ อ่า
ถามพ่อนี่
ครับ
คุณพ่อความรู้สึกของคุณพ่อเป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่โรงเรียนเองเนี่ยเหมือนกับว่าไม่ได้รับผิดชอบเอ่อลูกชายของเราอย่างเงี้ยครับทั้งๆที่เราก็เป็นบุคลากรของโรงเรียนมาตั้งตั้งนาน
ผมรู้สึกเสียใจครับ
คุณพ่อดังๆดังนิดนึง
พูดนะครับรอย้ายไม้หน่อยครับ
เสียใจครับ
อ๋อ
เราช่องเก้าช่องสิบเอ็ดด้วย
อืม
น้องลงมา
อืมพ่อลงมาขั้นหนึ่งไหมพ่อลงมาขั้นหนึ่งไหม
อ่า
อ่าพ่อลงมาขั้นหนึ่งไหม
ขอบคุณครับ
อืม
รู้สึกเหมือนไม่ได้รับความเป็นธรรมครับ
วันวันที่เกิดเหตุคุณพ่อก็ทำงานอยู่
ใช่ครับผมเป็นคนขับรถไปส่งน้องครับ
ตอนนั้นตอนเกิดเหตุมีใครมาแจ้งคุณพ่อไหมคะ
ก็ผมได้ยินเสียงระเบิดแล้ว เด็กนักเรียนก็ร้องกันแล้วที่ผมก็ออกไปดูครับก็เห็นลูกผมวิ่งมาผมก็รีบไปเอารถโรงเรียนแล้วขี่พาไปโรงพยาบาลครับ
ตอนนั้นเป็นอาการหนักหนา
ก็หนังหลุดหมดแล้วครับตอนนั้น ก็ร้อง
หลังหลังเกิดเหตุทางโรงเรียนได้คุยกับคุณพ่อบ้างไหมครับ
ก็คุยสามรอบแล้ว
เขาว่าไงบ้างครับคุณพ่อ
ก็รอบรอบล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่า รอเงินยกช่อฟ้าอะไรพวกนี้ครับ เงินจากวัด ครับ ก็ไม่รู้ว่า จะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ล่าสุดนี่คือช่วงไหน
ก็ เมื่อวาน
สรุปเราได้ได้ได้เงินเยียวยาไปเท่าไหร่ล่ะคะ
เอ่อเยียวยาไม่ได้ได้แต่ช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับ
สามหมื่น
สามหมื่นห้า
หลังจากนั้น
แล้วก็มี ผู้ปกครองของเด็กที่จุดไฟครับช่วยมาสองหมื่น
น้องต้องเข้าโรงพยาบาลกี่รอบอะคะคุณพ่อเรา
อืม
เอ่อไปหาหมอทุกทุกสองสัปดาห์ครับ
ค่าใช้จ่ายแต่ละครั้งเยอะไหมคะคุณพ่อ
ก็ค่าน้ำมันครับและค่ากิน แต่เป็นห่วงเรื่องแผลมากกว่า
ค่ะจากวันนั้นนะคะจนจนปัจจุบันที่แบบน้องบาดเจ็บชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะพ่อ
น้องแบบ โอ้โหมันเสียเสียหมดแล้วแขนนะ ยืดก็ไม่ได้ทำงานไม่รู้ว่าจะทำงานได้ปกติเหมือนคนทั่วไปหรือเปล่าครับ
ปัจจุบันที่ขาดเรียนไปเลยไหมครับพ่อหรือว่าทำงานเลย
อ่าเพิ่งเพิ่งกลับมาเรียนได้ครับ
ยังกลับไปเรียนที่เดิม
ใช่ครับ
มีน้องแบบเป็นยังไงบ้างสภาพจิตใจคือคือต้องกลับไปเจออะไร
ก็ น้องก็จะเป็นคนหวาดระแวงเวลาทำแผลอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่ครับเวลาทำแผลก็
เล่าให้ฟังไหมครับว่าอยู่ที่โรงเรียนเขาเป็นยังไงบ้างหลังจากที่กลับไปเรียนครั้งนี้ครับตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุ
ก็เขาก็คิดถึงเพื่อนคิดถึงโรงเรียนเนี่ยครับก็อยากกลับไปเรียน
อืม แล้วเพื่อนๆที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้าง
ก็ก็ก็ให้กำลังใจกันดีครับ
อืม
ขอทราบ
เด็กเด็กที่เขาจุดไฟครับพ่อเขาบอกไหมว่าจุดประสงค์ของเขาคืออะไรเขาดื้อหรือว่าเขายังไง
เหมือนรู้เท่าไม่ถึงการครับเล่นกัน ดื้อกันครับไม่รู้เท่าไม่ถึงการ
จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เราเรายังติดใจในในส่วนของเพื่อนน้องไหมหรือโรงเรียนหรือใคร
ก็จริงๆอะผมอยากให้ โฟกัสที่เรื่องรักษาน้องให้น้องหายเป็นปกติแล้วก็ให้ช่วยเยียวยาน้องสักหน่อย
อืมอยากให้คู่กรณีมาช่วยเยียวยาด้วยไหม
ก็ ครับก็ใครก็ช่วยได้
หรือทางโรงเรียนควรแสดงความรับผิดชอบมากกว่านี้ยังไงไหมครับพ่อ
ใช่ครับ
สิ่งที่เราต้องการคือคือยังไง
ก็เงินเยียวยาเลยครับ เพราะน้องต้องรักษาอีกเยอะเลยครับถ้าผม ไปรักษาโรงพยาบาลดีๆก็คงไม่มีเงินไปทำครับ
ตอนนี้ตัวคุณพ่อเองทำงานอยู่ที่นั่นแล้วก็ออกมาพูดอย่างเงี้ยกังวลในในเรื่องของการที่เราออกมาพูดอย่างนี้ไหมคะว่าจะกระทบกับงาน
ก็ อาจจะกระทบกับงาน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
แต่คือเราก็จำเป็นจะต้องออกมา
ครับครับใช่ครับเพราะมันไม่ได้รับความเป็นธรรม
แต่ตอนที่เราแจ้งมาที่กันจอมพลังในทางโรงเรียนทราบไหมครับว่าเราจะมาขอความช่วยเหลือตรงนี้แล้ว
ไม่ครับ ไม่ไม่ทราบ ไม่ได้บอกใคร
ก็คาดว่ามันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
ตอนน้องเขาทักไปเขาบอกพ่อก่อนไหมคะที่ทักไปหา
ก็ก็คือเมื่อวานเนี่ยผมทำงานอยู่ แต่แล้วย่าเขาไปคุย แล้ว ลูกลูกชายผมก็คุยกับย่าครับ ตอนเย็นมาผมก็ถึงรู้เรื่องครับ ว่า
ไม่บอกก่อน
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวขอเสริมเสริมนิดนึงเสริมนิดนึง นะ
ได้ไหมอีก ขอบคุณครับ
อ่ะมานะครับก็ก็ในส่วนของทางโรงเรียนนะครับนะผมต้องฝากถึงตรงนี้ นะถ้าสมมุติพ่อวันนี้เขามาเรียกร้องนะครับก็ต้องยอมรับความเป็นจริงกันส่วนหนึ่งคือเขาอะก็ต่อสู้มาหลายเดือนแล้วนะครับก็พยายามที่จะขอความช่วยเหลือเขาได้มาส่วนหนึ่งก็จริงแต่มันไม่พอนะครับถ้าสมมุติผมมองกลับกันถ้ามันมีการพูดคุยกันหาจุดลงตัวที่ดีเขาไม่มาถึงตรงนี้หรอกครับนะไอ้คำที่ชอบคลาสสิกแล้วชอบพูดกันอยากได้เงินไปฟ้องเอาเนี่ยคำนี้พังมาเยอะแล้วนะครับนะวันนี้มาถึงจุดนี้แล้วนะก็ไม่ได้ไปต่อว่าโรงเรียนอะไรนะครับผมก็ยังพูดในความเข้าใจว่าถ้าโรงเรียนไม่มีเงินเดี๋ยวผมก็จะหาทางอื่นที่จะช่วยให้นะครับแต่ไม่ใช่ เวลาพ่อกลับไปวันนี้พ่อมาร้องขอความเป็นธรรมกับทางกระทรวง แล้วกลับไปพ่อมีปัญหาในหน้าที่การงาน นะพ่อเป็นแค่ภารโรงในโรงเรียนเองนะครับถ้ากลับไปแล้วพ่อมีหน้าที่การงานมันสะท้อนถึงความล้มเหลวของระบบเลยนะครับนะใครจะกล้าออกมาร้องขอความเป็นธรรมใครจะกล้ามาเรียกร้องความยุติธรรมให้ตัวเองนะครับวันนี้พอมันเกิดเรื่องแล้วโอเคเรามาหาทางออกกันมาหาทางเยียวยากันสิครับนะแต่ไม่ใช่กลับไปแล้วพ่อมีปัญหาแต่ถ้าพ่อมีปัญหาทางหน้าที่การงาน ผมจัดเต็มเลยนะครับนะโอเคผมขออนุญาตนะครับขอบคุณมากครับ
คนรับยังไม่มา
แผลได้ไหม
อ่า โน อ่าโนเชิญลูก ได้นะหนูไหวนะพอเปิดแผลได้นะโอเคนะ
อยู่มอะไรอ่ะ
โอ้โหมสามครับ
เด็กเขาเล่นขอขอโทษนะจะรู้จักให้ทำ
เยอะ เป็นเยอะเป็นเยอะ หมดเลยเนี่ยพรุ่งนี้หมดเลย ก็คือแผลที่ต้องล้าง ตลอด อันนี้ก็คือน้องต้องปวดล้างเจ็บด้วย เจ็บมาก เนี่ยที่คน ยัง มันจะเป็น ตุ่มน้ำขึ้นมาแล้วก็จะ แตกแตกแตกตลอด เนี่ยแล้วเนี้ยไม่ใช่ของเก่านะของใหม่ เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยเต็มแล้วลักษณะการ ไหวนะพอได้นะบิดน้องบิดข้างตัวนี้ข้างตัวนี้ดูดิ คือมันนูน ขึ้นมาเลย นูนสูงเลย
ปกติถนัดขวาไหมลูกเขียนหนังสือเขียนหนังสือได้ไหม
เขียนได้อยู่แต่ยกแขนกลับมาไม่ได้เป็นปกติ นะคือตึงฝั่งเนี้ยก็คือล้างเป็นแผลอย่างนี้ถูกไหมลูกข้างใต้ อ่า หันข้างตัว เนี่ยก็ยังเป็นเยอะเห็นไหม
ด้านหลังเป็นไงคะ
เป็นครึ่งหนึ่ง
เป็นเป็นครึ่งหมดเลยครึ่งครึ่งหน้าครึ่งหลัง
ครึ่งหน้าครึ่งหลัง เว้า อ่ะแขนขวากับครึ่งซีกขวา ครึ่งใต้ข้างใต้ตรงช่วงนี้ก็เป็นในลักษณะ แบบนี้ คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะปิดแตกเนื้อมันก็อย่างเงี้ยคือเสี่ยงโอกาสที่จะติดเชื้อได้เยอะนะมากๆต้องดูแล นี่ไง นี่ไงอันนี้คือของใหม่